สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวะโหม สัมปติฉามิเพ็งเพ็งพาพาหาหาฤาฤา สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม